ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอร่มสักคันแต่ว่าที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง ยิ้มฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สุขที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจอย่าไปยึดถือมันและกอดไว้แค่ลมเท่านั้นเท่านั้นบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
เราเป็นคนฝั่งธนบุรีนะจ๊ะโอเคฝั่งพระรามด้วยจ้ะฝั่งพระรามก็เดินมาหาพระอาจารย์เนาะ ผู้ชาย
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้ ก็จะไม่เสียใจ ตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใคร
ใครจะได้ ทองก็ต้องไปขอเพื่อน
ทุกข์จะสุขแค่ไหน ก็อยู่ที่จะมอ
ครับ นี่น้องแฟ้มนะครับตอนนี้เป็นเจ้า
งเต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตาฉันได้เห็นแล้วมันปวดใจ
เงินทอง
ไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ถูกฉันได้เหมือนเธอได้ไหมคอยจะลองดูโปรดจะถือเอาไว้ นะ โยนมันออกไป
ตอนนี้ใครไม่ได้น้ำชูมือขึ้นครับ น้ำนู่นเลยมีไหมนะตรงนั้นนะ หมดแล้วด้วยน้ำหมดนะ สักครู่นะครับ เห็นเลยไม่เอาไปรับแล้วครับ อ่ะระหว่างนี้นะครับ ลองพร้อมกันนะ ในการทานอาหาร อย่าไปหักต้นไม้ เอามากินเล่น มาเคี้ยวเล่น นี่มันได้เหรอลูก ไม่หกไม่เหลือแล้วก็รักษาความสะอาดพอเถอะพอแล้ว1 2